นี่แหละจีนฝรั่งสุดจะทนลุกขึ้นสอนมารยาทชาวจีนหลังคุยโทรศัพท์เสียงดังลั่นร้านนวดแบบไม่เกรงใจใครข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดู TikTok ซึ่งเป็นของร้านนวดแผนไทยแห่งหนึ่งค่ะซึ่งได้โพสต์คลิปลูกค้าต่างชาติระหว่างชาวยุโรปกับชาวจีนมีปัญหากันในร้านนะคะโดยได้ระบุค่ะว่าฉันเหนื่อยนะพี่จ๋าต้องปาดเหงื่อวันละ สี่ถึงห้า รอบนี่แหละนะที่เขาบอกว่ามารยาทเป็นสิ่งที่ทุกคนควรมีโดยในคลิปมีลูกค้าชาวจีนกลุ่มหนึ่งเข้ามารอใช้บริการค่ะและข้างๆก็มีลูกค้าชาวยุโรปมารอใช้บริการเช่นเดียวกันแต่ระหว่างนั้นลูกค้าชาวจีนรายหนึ่งลุกขึ้นคุยโทรศัพท์เสียงดังมากโดยที่เขาไม่สนใจใครเลยทำให้ลูกค้าชาวยุโรปเกิดความรำคาญจากนั้นชายชาวยุโรปคนหนึ่งก็ลุกขึ้นมาเตือนชาวจีนว่าให้เบาเสียงลงหน่อยและทำท่าทางให้เข้าใจว่าคุณกำลังคุยโทรศัพท์รบกวนคนอื่นให้ลดเสียงลงหน่อยแต่ก็ไม่ได้รับการตอบสนองนะคะจนสุดท้ายชาวจีนบอกว่าถ้าฝรั่งนวดตนเองก็จะไม่นวดส่วนลูกค้าฝรั่งก็พูดว่าถ้าคนจีนนวดพวกตนก็จะไม่นวดเหมือนกันค่ะขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ